สวัสดีครับกุ๊กครับวันนี้กุ๊กมีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะครับผมนั่นคือ H1 2.5 DELUXE ปี 2012 นะครับผม คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับของรุ่น 11 ที่นั่งนะส่วนรายละเอียดทั้งภายนอกและภายในเนี่ยเดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ ครับผมเดี๋ยวกุ๊กจะพามาชมรายละเอียดภายนอกรอบตัวรถก่อนนะครับผม สำหรับตัวนี้จะเป็นตัว H1 2.5 DELUXE ปี 2012 นะครับผมเป็นตัวท็อปนะ คันนี้เป็น 11 ที่นั่งนะครับผม เนี่ยฮะ ก็จะได้ โฉมนี้นะฮะ เนี่ยเป็นกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่นะครับผมเพิ่มความสวยงามและความหรูหราให้กับตัวรถนะครับผม ไฟหน้านี่เจ้าของเก่าเขาแต่งให้แล้วนะครับผม เป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมล้อมรอบด้วยวงแหวนนะครับ มีไฟตัดหมอกให้แล้วนะครับ คันนี้เป็นสีดำนะ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวครับผมเพิ่มความหรูหราและความปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืนนะฮะ แม็กอัลลอยขอบ 16 นะครับผม สีบรอนซ์ hyper นะครับผมเป็นสีบรอนซ์เงาๆนะฮะ ยางดีดอกเต็มปี 2022 นะครับ สีสันเงางามนะครับผม นะสีดำเงางามเลยนะครับผม รถพร้อมส่งมอบเลยนะครับ ไม่ต้องเก็บต้องทำอะไรแล้วครับ นี่ฮะ ถ้าเป็นตัว Deluxe ก็เนี่ยครับจะเป็น มีโลโก้แบบนี้เลยนะ เป็นตัวท็อปนะครับผม มีกล้องมองหลังนะครับผม ซ่อนอยู่ใต้ คิ้วเปิดประตูนะฮะ เซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดนะครับผมอุปกรณ์มาตรฐานมาจากโรงงานนะ ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะมีสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านบนนะครับผม เพิ่มความปลอดภัยในการเบรกยามค่ำคืนนะครับผมส่องสว่างเห็นแต่ไกลแน่นอนนะฮะ มาพร้อมไฟท้ายขนาดใหญ่นะฮะ สวยเดิมทั้งคันนะครับผม โอเคภายนอกทีนี้ก่อนนะครับ ครับผมเดี๋ยวกุ๊กจะพามาชมรายละเอียดภายในตัวรถกันต่อนะครับผมแต่ก่อนอื่นก็เหมือนทุกคลิปครับแวะชมห้องเครื่องกันสักนิดนึงนะ ห้องเครื่องสะอาดสะอาดแห้งๆเลยนะครับผม เจ้าของเก่านี่เขาใช้รักษาดูแลอย่างดีนะฮะเนี่ยครับ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะครับห้องเครื่องสะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะ นี่ครับใหม่มากๆนะฮะดูครับ นี่ฮะ ให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง A2 แล้วนะครับผมรหัสเครื่อง A2 แล้วนะครับผม ก็จะเพิ่มแรงม้ามาจาก A1 นะครับเป็น175แรงม้าเทอร์โบแปรผันอินเตอร์คูลเลอร์นะครับผม แรงแล้วก็ประหยัดนะครับผมเป็นเครื่องดีเซลนะครับผม เครื่องดีเซลนี่ก็เป็นเครื่องที่อึดและทนทานซ่อมง่ายอยู่แล้วนะฮะ ไปดูภายในกันต่อนะครับ สำหรับภายในคันนี้นะฮะเป็นตัว Deluxe ก็จะได้เบาะหนังสีครีมมาจากโรงงานเลยนะครับผม นี่ฮะ แผงประตูด้านข้างคนขับ นี่ฮะสวยงามไม่มีแตกไม่มีริ้วรอยนะครับผม ระบบไฟฟ้ามาครบนะครับผม กระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้าได้นะครับผม แล้วก็เป็นกระจก ซ้ายขวานี่ก็ขึ้นลงใช้ไฟฟ้านะฮะมีเซ็นทรัลล็อกให้นะครับผม พวงมาลัยตัวท็อปก็จะเป็น multifunction นะครับผมนี่ครับควบคุมที่เครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้นะครับผม นะ พวงมาลัยก็เป็น หนังนะครับผมไม่มีขาดไม่มีลอกไม่มีร่อนเลยนะฮะ เบาะหนังด้านคนขับก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับผม เนี่ยเบาะหนังตึงๆไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับ สภาพดีมากๆเลยครับผม นะ แผงคอนโซลก็อยู่ในสภาพ ดีเยี่ยมเลยนะฮะ นี่ฮะไม่มีริ้วรอยร่องรอยเลยนะครับ มาพร้อมจอทัชสกรีนขนาดใหญ่นะฮะอันนี้เจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนให้แล้วนะ นี่ครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะฮะ ใช้งานง่ายนะ ถ้าเป็นตัวท็อปก็นี่ครับ กระจกมองหลัง นะฮะตัดแสงอัตโนมัตินะครับผม นี่ฮะสำหรับรุ่น11ที่นั่ง นะครับ ก็จะมี เบาะ แถวผู้โดยสารด้านหลังนี่ก็จะมี3แถวนะครับผม นั่งได้แถวละ3คนนะฮะ อันนี้พับเบาะกลางไว้นะครับผมจริงๆมันกลางได้เพื่อให้ดูว่าเนี่ยครับขึ้นลง ไม่อึดอัดนะฮะขึ้นลงสะดวกสบายนะกว้างขวางนะครับนี่ครับ นะเบาะก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับผมไม่มีแตกไม่มีขาดนะฮะ นี่ครับ เบาะผู้โดยสารแถวที่1เนี่ยสามารถหมุนได้180องศานะครับผมหมุนหันหลังกลับมา นั่งประชุมงานก็ได้นะฮะนั่งคุยกันก็ได้นะฮะ ตรงนี้นะ นี่ครับเบาะผู้โดยสารแถวที่2ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับผม แถวที่3ก็ สวยๆเลยนะฮะตึงๆเลยนะ หนังไม่มีแตกไม่มีขาดเลยนะครับ หลังคาก็ เนี่ยฮะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สะอาดมากๆนะครับ มีจอบน มาให้แล้วนะครับ มาดูต่อด้านท้ายกันนะครับผม เบาะแถวหลังสุดก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์มากๆนะฮะ นะครับเนี่ยครับถ้ามองช้อนไปข้างในก็ดูนะฮะ นั่งไม่อึดอัดแน่นอนครับเพราะว่าตัว H1 นี่เป็น หลังคาโปร่งนะครับผมและทางเดินขึ้นเนี่ยขึ้นลงสะดวกนะฮะ เบาะ ค่อนข้างใหญ่นะครับผม มาดูด้านซ้ายกันบ้างนะครับ สำหรับด้านซ้ายนี่ก็เบาะก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะฮะเนี่ยฮะ เบาะหนังตึงๆไม่มีแตกไม่มีขาดเลยนะครับ แผงประตูด้านข้างคนขับก็อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะ เนี่ยฮะไม่มีริ้วรอยร่องรอยถลอกเลยนะครับผม เบาะคนนั่งด้านข้างคนขับก็เนี่ยฮะ หนังตึงๆเลยครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับผมและที่ขาดไม่ได้นะครับเพจประจำตัวรถนะฮะนี่ เพจยังอยู่ครบนะฮะไม่มีร่องรอยการแกะการถอดออกมาเลยนะครับ อย่างนี้ฮะ รถเดิมๆ ครับผมสำหรับภายในเท่านี้ก่อนนะ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับ H1 2.5 DELUXE ปี 2012 คันนี้ที่กุ๊กนำมาเสนอนะครับผมสำหรับราคาคันนี้เนี่ยตั้งไว้แค่เพียงนะครับผม 469,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมแต่สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับผมที่ติดตามมาทาง YouTube นะช่องกุ๊กรถมือสองนะครับผมฟังดีๆนะครับผมตั้งใจฟังกันดีๆนะครับ รับส่วนลดเพิ่มไปเลย 20,000 บาทครับผมคันนี้เนี่ยก็จะเหลือราคาแค่เพียงนะครับผม 449,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถคันนี้นะครับผมสามารถติดต่อสอบถามกุ๊กได้โดยตรงที่เบอร์นะ 098-5353789 นะครับผมฟังอีกครั้งนะครับ 098-5353789 นะครับผมสามารถนัดดูรถพร้อมทดลองขับได้ทุกวันนะฝากช่องกุ๊กรถมือสองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้กุ๊กขอลาไปก่อนสวัสดีครับ